ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวกพาส rate สี่ถึงแปด แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate สี่อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อป บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี บวกพาสแล้วก็แบบกลุ่ม rate สี่ถึงแปด และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆอีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate สี่ แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
สำหรับใครนะครับที่เติมโค้ดไม่เป็นนะครับผมอ่ามีโค้ดใหม่นะครับวันนี้เออเมื่อวานสิก็หนึ่งโค้ดนะอันนี้คือโค้ดใหม่นะครับผมวิธีการเติมเนี่ยก็กดคำว่าโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็กรอกเข้าไปนะครับแล้วก็ลบออกด้วยนะแล้วก็กดอย่างนี้นะครับปึ๊บอ่าเราก็จะได้มานั่นเองนะอ่าก็ มีหลายโค้ดมากๆเลยที่ยังไม่ได้เติมนะครับมีทั้งหมดห้าโค้ดเดี๋ยวเราก็เติมให้ดูนะครับอ่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เออเขาเรียกว่าไงอ่ะเดี๋ยวจะแปะโค้ดนะครับไว้ตรงคอมเมนต์นะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ โค้ดทั้งหมดห้าโค้ดนี้นะครับถ้ายังไม่ได้เติมสักโค้ดเลยจะได้เพชรประมาณ สองพันสองร้อย เพชรนั่นเองนะครับผมอ่าถ้าใครแบบว่าเออเฮ้ยก๊อปโค้ดไม่ได้ก็ stop หยุดดูเอาแล้วกันนะครับ อันนี้โค้ดนี้พี่เติมไปแล้วนะเออ ก็ประมาณนี้ห้าโค้ดนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็เติมได้แค่สี่โค้ดเพราะพี่เติมแล้วโค้ดหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะ ปักหมุดไว้ให้นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Anime Mania นั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่าไงอ่ะใช้เงินหนึ่งแสนนะครับในการอัพเวลตัวละครเนาะซึ่งก็จริงๆอ่ะอยากจะลองตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะซึ่งพี่ก็มีตัว legend อยู่ห้าตัวนะครับทั้งห้าตัวเนี้ย คือมันมีแค่โบรี่ตัวเดียวที่พี่รู้สึกว่ามันเก่งนะครับอืมซึ่งตัวอื่นมันก็ ไม่ได้ดีอะไรขนาดที่แบบจะต้องไปอัพอ่ะเนาะพี่ก็เลยคลิปนี้ก็อาจจะแบบเออขอโทษหน่อยละกันนะครับอาจจะไม่ได้จากเวลหนึ่งถึง เวลเท่าไหร่ในงบหนึ่งแสนนะแต่เราก็จะเอาตั้งแต่เวลยี่สิบเจ็ดนะครับมาดูกันว่าจะได้ประมาณเวลเท่าไหร่เนาะซึ่งคลิปนี้ก็ หนึ่งแสนอ่ะอืมก็ยาวๆเราก็คงอาจจะแบบ เร่ง speed เลยนะครับแต่ ก็ จะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าระหว่าง ตอนที่ยังไม่ได้อัพนะครับระหว่างเวลยี่สิบเจ็ดเนี่ยกับตอนที่อัพไปหนึ่งแสนเนี่ย มาดูความต่างของ damage นะครับว่ามันจะแตกต่างกันเยอะขนาดไหนนั่นเองนะซึ่งหลายคนเนี่ยก็ น่าจะ อยากรู้แต่หลายคนก็อาจจะแบบเฮ้ยพี่พี่ผมไม่อยากรู้เออก็นั่นแหละก็คลิปนี้ก็ถ้าไม่อยากรู้ก็ปิดเลยนะครับ ไม่ได้ไล่นะเออแต่แค่บอกให้ฟังเฉยๆนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราก็มา test ด้วยการการเล่นด่านนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราเอาโบรี่เวลยี่สิบเจ็ดไปทดลองให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเล่นคลิปแบบทั้งคลิปอะไม่มีอะไรเลยจะพูดเสริมเข้าไปถ้าส่วนใหญ่นะครับ โอเค ซึ่งก็ ไม่คิดว่ามันจะจบเร็วขนาดนั้นนะ ก็เกินคาดนะครับ ซึ่งพี่มาลองคำนวณแล้วนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเราเทียบให้ดูเนาะ เงินหนึ่งแสนนะครับ ก็จะสุ่มได้ทั้งหมดเนี่ย เอ่อร้อยห้าครั้งนะ เอ่อร้อยห้าครั้งนะครับ จากราคา เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งแสนนะ อ่ะ แต่นะครับ แต่ตัว อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ไอตัวเนี้ยนะครับ ไอ วัตถุดิบตัวเนี้ยนะครับ มันเนี่ยจะได้ หนึ่งตัวเนี่ยจะได้ เอ พี สองจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ โบรี่นะครับ เอา ไหนวะนี่ เรากดเห็นไหมจะได้เป็น สองจุดห้า ซึ่งจะ สองจุดห้า เนี่ย เอามาคูณ กับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่าไหร่วะ ก็เอา หนึ่งร้อยห้า คูณ สิบ นะ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ อ่ะ เอา สองจุดห้า มาคูณ ปุ๊บ ก็จะได้ทั้งหมด สองพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตีไปกลมๆก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะ ซึ่ง สองพันห้าร้อย เนี่ย ใน อี เอ็กซ์ พี เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูช่วงหลังๆนะครับ อ่ะ ก็คือช่วงเวล ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ใช้ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะ พี่ได้ประมาณอีก สิบ กว่าเวลนะ เท่าที่คิดนะครับ สิบ ถึง เกือบ ยี่สิบ หรือไม่แน่ก็อาจจะ ยี่สิบ เวลนะครับ ก็รอดูนะ เออ ซึ่งก็อาจจะแบบ ได้น้อย ได้น้อยนะ ได้น้อยกว่าที่คิดนะ เออ ซึ่งหวังไว้ว่าน่าจะมาสัก ห้าสิบ กว่าๆนะ แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ซัดยาวๆ กดให้ดูไปเลยนะครับผม อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่า เราใช้เวลาในการกดไปเนี่ย ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีเลยนะ กดสุ่มแล้วก็อัพตัวไปด้วยนะครับ เออ ซึ่งโอ้โห โคตรนานเลย แล้วปวดหัวมากด้วย เออ แบบแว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 บแสบตามากเลยนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับขึ้นมา สิบห้า เวลเองนะครับ จาก ยี่สิบเจ็ด กลายเป็น สี่สิบสอง นั่นเองนะครับผม อ่า ตอนแรกเรามีแสนสามเนาะ ตอนนี้ก็เลยเหลือแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ก็โอ้โห หนึ่งแสนนะครับ ซึ่ง ฟาร์มโคตรนานเลยนะ เออ แต่เวลที่ได้อาจจะไม่พอใจสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่ขึ้นเกินเวลห้าสิบนะครับ อย่างต่ำนี่เงินน่าจะประมาณสักสองแสนได้อะเออสองแสนอะถึงจะเวลห้าสิบหน่อยๆกว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ เออ แต่เราก่อนไปครับ เราจะไปทดลองนะครับว่ามันรอบเนี้ยเราจะไปลงดันให้ดูว่ามันจะโหดกว่าเดิมขนาดไหนนะ ซึ่งเมื่อกี้เราลงไปก็ประมาณ สองสาม นาทีเนาะจบแล้ว เออ ซึ่งจบค่อนข้างเร็ว เร็วกว่าที่คิดมากๆเลย เออ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลงอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูกันว่ามันจะเร็วกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนี่เองนะครับผม โอเค มาละ อ่า skill สามเราจัดไป ปึ๊บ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  โอ้โห แรงจัด จริงๆเรากดสี่นี่เขาตายแล้วนะ เราดันไปกดหนึ่งโอเค จึ๊บ อืม แรงมาก ก็ damage ขึ้นถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควรนะ เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ อืมอืม ก็โอ้โห แค่สอง skill นี่คือแตกได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องให้โดนอะเนาะ โบรี่ก็จะมีเรื่องข้อเสียตรงที่ต้องใช้ skill สี่ผลักนะครับ แล้วก็ค่อย skill หนึ่งตามเนาะ อืม จึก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 อ่า แล้วก็หนึ่งตามนะครับปุ๊บ อ่า โหเร็วกว่าเดิม เยอะมากครับ จบในพริบตาครับผม ซึ่งเวลสี่สิบเนี่ยก็ค่อนข้างโกงแล้วนะ แต่พี่คิดว่าห้าสิบเนี่ยห้าสิบกว่าๆเนี่ยคือ one shot บอสได้เต็มที่เลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ หลายคนถามมาเยอะมากๆว่าเงินทำอะไรได้นี่แหละทำได้แล้ว เออน่าจะพอใจหลายๆคนและก็น่าจะเข้าใจในหลายๆคนนะครับ คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับอะไรต่อไปนะครับ ก็ เม้นกันไว้ เดี๋ยวมาทำให้ โอเค bye ไปครับ